สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน
มหกรรมอาหารและพิษณุโลกเคาท์ดาวน์ 2564 ในปีนี้นะคะ
มหกรรมอาหารและพิษณุโลกเขาดาวน์2564
เรานะคะ ลูกนเรศวร Next วันนี้ค่ะ
ใช่
เราจะมาพามาเที่ยวงานมหกรรมอาหารของพิษณุโลกของเราในวันนี้นะคะ แต่ขอแนะนำพวกเรากันก่อนนะคะ
ใช่ครับ
ท่านแรกขอแนะนำให้รู้จักกับประธานนะคะ ชมรมผู้ประกอบการค้าอาหารจังหวัดพิษณุโลกนะคะ เจ๊หมวยพากากองเสงพาณิชย์นะคะ
เย้
เดี๋ยววันนี้ค่ะเราก็จะมาพามาเที่ยวงาน
พามาเดินเที่ยวครับงานมหกรรมอาหาร
ใช่แล้วค่ะ แล้วกติกาในการมาเดินเที่ยวเป็นยังไงบ้างคะ
ก่อนที่จะรู้จักกติกามารู้จัก เนี่ย ใครเนี่ย
อ่าพวกเรากันก่อนนะคะอ่าท่านแรกให้แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ตีนะครับ ลูกนเรศวรเน็กครับ
สวัสดีครับกันนะครับ ลูกเลสวนเน็กครับผม
สวัสดีครับ ผมแฟนครับ ลูกนเรศวรเน็กครับ
ต้นครับ ลูกเรือสวนเน็กครับ
อ่าและดิฉันนะคะ ปุ้ยปานิสลาค่ะ
เฟิร์สครับ ลูกนเรศวรเน็กครับ
ค่ะ และเดี๋ยวเราก็จะไปชมงานของเรากันนะคะ แต่ต้องบอกกติกากันก่อนว่าเป็นยังไงบ้างคะ
เราจะต้องเที่ยวกันแบบ new normal นะครับ new normal เป็นยังไงบ้างตั้งแต่เราจะเข้ามาในงานเนี่ยจะต้องมีการตรวจวัดอุณหภูมิก่อนนะครับถ้าเกิดว่าใครอุณหภูมิสูง หรือว่าเป็นไข้ไม่ต้องมาเที่ยวนะครับ กลับบ้านไปก่อน อย่าลืมว่า social distancing รักษาระยะห่างของแต่ละคนด้วยนะครับ ที่แน่นอน แมสนะครับ ต้องใส่นะครับ ไม่ใส่ไม่ได้
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปลุยกันเลย let's go
Let's go
แล้วก็มาถึงกันแล้วนะครับสำหรับร้านแรกนะครับ วันนี้ร้านขนมเปี๊ยะปนัดดาถั่วตุ๊บตับใช่ไหมครับเจ๊หมวย
ใช่ใช่เป็นอันนี้เป็นร้านรับเชิญนะคะ มาจากขอนแก่นค่ะ
โอ้มาไกลเลยนะครับ
มาไกลแล้วก็มาทุกปี
ได้เลยนะครับ
ของเขาอร่อยมาก ของเรานะคะ จะผ่านการอบรมนะคะดูถ้าถ้าผ่าน Green Food Good Taste นะคะ เพื่อที่จะมาเข้ามาขายในงาน
อื
แล้วดูความสะอาดดูการจัดแต่งร้านนะคะ
ม
พิธีกรคู่เมื่อกี้ก็ได้ เอ่อกินอิ่มนะฮะน็อกไปแล้วเรียบร้อยแล้วฮะผม
น็อกไปแล้ว พุงแตก
เดี๋ยวเราจะมาเดินดูกันร้านต่อไปนะครับ
อ่า
ครับผม
เป็นไอศครีมเจริญผลนะคะ ร้านในตำนานของเมืองพิษณุโลกค่ะ ใครมาพิษณุโลกต้องไอศครีมเจริญผลไอศครีมโบราณนะคะ เราถ้าเราอยากทานอะไรที่มันโบราณโบราณแล้วก็เป็นของท้องถิ่นนะคะ ไอศครีมเจริญผลค่ะแน่นอนค่ะอร่อยชัวร์แล้วก็ถ้าใครชอบความแซ่บนะคะ ความอร่อยแซ่บนะคะ ส้มตำหรือว่าปลาร้าทานปลาร้าที่ไหนที่ทานไม่ได้นะเจ๊หมวยไม่เคยทานปลาร้าที่ไหน มาทานร้านนี้ทานได้ จึงได้ตั้งชื่อว่าทะเลดองปลาร้าหอม ในงานมหกรรมเราทุกร้านต้องมีเจลนะคะ ฉะนั้นมาเที่ยวงานเราปลอดภัยค่ะ เชื่อมั่นได้นะคะ
ครับอ่าแล้วนี่เรามาถึงอีกหนึ่งร้านแล้วครับ อ่า อยากให้เจ๊หมวยแนะนำอันนี้เป็น
ค่ะลูก ลูกชิ้นตุกอมรินทร์พอดีว่าเรามากับคณะลูกนเรศวร
อ่า ของดีของเด็ด
Next นะคะเพื่อที่ว่าจะมาทำความคุ้นเคยกับร้านค้าคนในตลาดนะคะ
ครับ
ก็เด็กใหม่ไฟแรงค่ะ อย่างน้อยๆเริ่มต้นด้วยเรื่องร้านอาหารนะคะเพื่อที่ว่าจะดูแลพวกเรานะคะ
อ่า ครับ
คนไหนฮะน้าตุ๊กฮะน้าตุ๊กน้าตุ๊ก
อันนี้ อ่ะแล้วตุ๊ก
ขอขอเห็น
คนไหนฮะ
เนี่ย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 ตุ๊กอมัร
หน้าหน้าหน่อยสวัสดีคร บสวัสดีครับสวัสดีครับ
ินทร์ตุ๊กอมรินทร์ตุ๊กอมรินทร์นะคะ คือในงานมหกรรมอาหารของพิษณุโลกขาดร้านนี้ไม่ได้นะคะ เพราะร้านนี้คือสีสันนะคะ
อื
ค่ะมีแล้วมีคอหมู
ม
อันนี้ใช้อบโอ่งนะคะ
อ๋ออบโอ่งด้วยนะครับ
อ่าอบโอ่งค่ะอบโอ่งค่ะอบโอ่ง
โอ้ย ครับ ขอบคุณครับ อ๋ออ๋อมีนี่แล้วมีข้าวเหนียว ครับ
แน่นอนครับผมใช่ไหมครับเจ๊
ใช่เหรอ
ใช
ไม่ใช่ข้าวเหนียวปิ้ง
่
แม
เอาอันนี้อันนี้อันนี้อะไรฮะอันนี้อะไร
่
อันนี้เรียกว่าห่อหมกทะเลย่าง
อ่าโอเคเลย
ห่อหมกทะเลย่างนะคะห่อหมก
เออ
ครับผม
ทะเลย่างค่ะ อร่อยชัวร์ค่ะ
เมื่อกี้ชิมกันไหมล่ะที่เมื่อกี้ถามหาที่การถามหาอยู่ว่า
เอามีหลายหน้านะพี่นะมีหลายหน้า
อ่า
ใช่ใช่ใช่ซีฟู้ดใช่ใช่
ไม่ไม่สมุทรสาครนะพี่นะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะพี่นะโอเค
อันนี้ของอ่าวมะนาวอ่าวมะนาว
และตอนนี้ค่ะเราก็มาอยู่กันที่ ตลาดย้อนยุคเมืองพิษณุโล
ตลาดย้อนยุคเมืองพิษณุโล
ก วิถีพิษณุโลกวิถีไทยนะคะ
ก
เดี๋ยวเราจะไปดูกันข้างในว่า
ครับผม
มีขนมอะไรทานกันบ้าง แล้วก็มีอาหารอะไรกันบ้าง ไปเลยค่ะ ไปกันค่ะ
ไปครับ
วันนาขนมไทยเอ
วันนาขนมไทยมีเบอร์โทรไว้ด้วย
อเรามาดูสิ
โอ้โห
มีอะไรบ้าง
เห็นแล้วแบบ
นะคะ
ขนมดอกดิน
โอ้ดอกดินนะคะ
ดอกดินโอ้โหไปครับ ขนมดอกดิน
โหมีหลายอย่างมาก
นี่
ๆเลยนะคะ
นานมากแล้วที่ไม่ได้เห็นนะครับ มีข้าวหลามด้วย
โอ้
โอ้ต้องบอกว่าของไทยๆเนี่ยหากินยากแต่ว่าเกิดว่ามาในตลาดย้อนยุคของเราเนี่ยมีให้กินเพียบเลยนะครับ
มาดูละมานี่ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายดีกว่านี่นะคะ
แล้วต่อไปครับมาดูมีอะไรทางฝั่งซ้ายนะครับ อาหารย้อนยุคของเราก็คือ โอ้โหหมูพวง
อาหารของเรานะคะ หมูพวงนะคะขายยังไงคะขายยังไงคะ
พวงละยี่สิบบาทค่ะ
พวงละยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะคะถือว่าแบบ
โอ้บอกว่าถูกมาก
ราคาไม่แพงเลยค่ะ ทางไหนต่อดี
คือ เราเข้ามาในนี้นะ เราก็จะได้บรรยากาศเก่าๆของเมืองพิษณุโลกนะคะเขาถึงเรียกตลาดย้อนยุค
อ่า
วิถีไทยนะคะ
อื ม
คือจะมีขนมโบราณ ขนมเก่าๆ อย่างที่ว่าเราหากินที่ไหนไม่ได้ แต่มาในงานนี้เราได้ทาน
มีกิน
แล้วไม่แพงค่ะ
ครับผม
ด้วยแม้แต่ละร้านนี่ราคาไม่แพง
ราคาถูกมาก 10 บาท 20 บาท 30 บาท 5 บาทยังมีเลยนะคะ
เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับการพาเดินเยี่ยมชมนะครับ มหกรรมอาหารนะครับของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ซึ่งจัดขึ้นนะครับอ่าในช่วงวันที่ 25 จนถึงวันที่
31
31 ธันวาคมนะครับ
ธันวาคมนะคะ
ก็วันนี้เราก็พาไปชมนะครับกับผู้ประกอบการค้านะครับ ร้านอาหารจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็มีหลากหลายร้านค้ามากเลยใช่ไหมครับพี่ปุ้ย
ใช่แล้วค่ะ ตั้งแต่โซนตรงหน้าเวทีนะคะ จนถึงนู่นเลยตรงท้ายโรงเรียนเฉลิมขวัญเลยนะคะ มีอาหารมีของซื้อของกินของใช้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ใช่ครับต้องบอกว่าปีนี้นะครับพิเศษกว่าทุกปีเลยครับทุกท่านที่ติดตามชมแล้วก็รับอ่าดูพวกเราอยู่นะครับ ว่าปีนี้มันจะมีสวนกลางเมืองด้วยนะครับก็
ค่ะ ใช่แล้ว
เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมพิเศษนะครับ ที่เราจัดต้นคริสต์มาสมาแบบใหญ่โตมากๆนะครับ มาให้ชาวจังหวัดพิษณุโลกนะครับได้ มาเฉลิมฉลองในวันคริสต์มาสและวันขึ้นปีใหม่ของเรานะครับ
ใช่แล้วค่ะ และบริเวณนี้นะคะสวนกลางเมืองของเราค่ะ จังหวัดพิษณุโลกเทศบาลนครพิษณุโลกนะคะ ทางเราทีมคณะลูกนเรศวรนะคะ ลูกนเรศวร Next อ่า
อ่า
อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาเที่ยวมาชมมาจับจ่ายซื้อของใช้ของรับประทานนะคะ
ใช่
ที่สวนกลางเมืองแห่งนี้
มีร้านกาแฟเก๋ๆ เหมือนที่อยู่ด้านหลังเราตรงนี้นะครับดริปกาแฟให้ทานกันสดๆ
ใช่แล้ว
คอกาแฟทั้งหลายก็ไม่ควรพลาดนะครับสำหรับรถย้อนยุคหรือว่าเป็นภาพถ่ายย้อนยุคเราก็มีให้ชมที่สวนกลางเมืองของเรานะครับพี่ปุ้ย
ใช่ ใช่ ใช่แล้วค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ 25-31 ธันวาคมก็ขอเชิญชวน พี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลกจังหวัดใกล้เคียงนะคะ มาเที่ยวงานมหกรรมอาหารและพิษณุโลกเขาดาว 2564 ของเราค่ะ
ใช่นะครับสุดท้ายนี้นะครับ เที่ยวในวิถีใหม่นะครับในในช่วงที่เราเจอวิกฤตโควิดแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้างานนะครับ
ค่ะ
มีแมสมาทุกคนก่อนเข้างานนะครับ ใครป่วยไม่ต้องมาใช่ไหมครับพี่ปุ้ย
ใครป่วยกลับบ้านไปนะคะเพราะว่าเราจะทำให้สังคมของเราปลอดโรคภัยนะคะ
ให้กลับบ้านไปเลยนะครับเพื่อ อ่า โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็วันนี้เราได้เห็นนะครับ พ่อแม่พี่น้องที่เป็นผู้ประกอบการร้านค้านะครับ ได้มีการกระตุ้นเศรษฐกิจเกิดขึ้นในเทศบาลนครพิษณุโลกหรือว่าในจังหวัดพิษณุโลกของเราก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เทศบาลนครพิษณุโลกนั้นจัดเพื่อคนพิษณุโลกจริง ๆ นะครับ
ใช่แล้วค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราต้องลาไปก่อนยังไงก็อย่าลืมมาเที่ยวงานมหกรรมอาหารและพิษณุโลกเขาดาว 2564 นะคะ วันนี้เราลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ